สิ้นสุดการรอคอยนะครับ ในที่สุดก็เข้ามาแล้วนะครับสำหรับ Java X สอง นะครับจักรยานพับ Java ล้อเล็กราคาประหยัดนะครับ ช่วงกลางเดือนตุลานี้นะครับ เข้ามาด้วยกัน สาม สีนะครับ สีไทเทนะครับ สีขาวและสีดำ ตัวนี้เนี่ยเป็นจักรยานไซส์ สิบหก สามสี่เก้า นะครับ สเปคเนี่ยจัดว่าให้มาคุ้มค่าคุ้มราคาเลยทีเดียว ล้อขอบสูง สิบหก นิ้ว สามสี่เก้า นะครับ ใส่มาให้กับยาง Innova สิบหกคูณหนึ่ง สามทับแปด เบรกนะครับ ใส่มาให้เป็นดิสเบรกน้ำมันไฮดรอลิกดิสเบรกครับ คอชั้นเดียวแบบพับด้านนอก ส่วนแฮนด์นะครับใส่มาให้เป็นแฮนด์ที่มีองศายกนิดหน่อย ส่วนตัวเฟรมนะครับตัวนี้เนี่ยเขาเป็นเฟรมอลูมิเนียมแบบซ่อนสายด้วย ระบบชุดขับนะครับตัวนี้เนี่ยให้มาเป็น Shimano เกียร์เจ็ด speed ครับ รุ่นนี้นะครับเขาจะมีแม่เหล็กสำหรับดูดติดกันตอนพับมาให้ แต่ว่าเขาจะไม่ได้มีขาตั้งข้างมาให้นะครับ บันไดนะครับให้มาเป็นบันไดแบบพับได้อ่าแล้วก็จะมีเป็นตัวอุปกรณ์นะครับที่เป็นตัวสะท้อนแสงมาให้ บวกกับคู่มือของจักรยานพับ Java สำหรับใครที่สนใจจักรยานพับ Java X สอง นะครับสามารถเข้ามาชมตัวจริงได้ที่หน้าร้าน Bike-monster รามอินทรา ร้อยเก้า เลยนะครับ หรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางที่ขึ้นเอาไว้ตรงนี้เลยครับ